เดี๋ยวนะ
วัดอะไร
คือแล้ว มีกี่แบบ
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว ปิดเสียงไปก่อนนะ
ทดสอบเนี่ยสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3
เออกล้องมันมีที่ไหน คุณ
อืม
ไม่คุณต้องมองกล้องกล้องอยู่นี่
อืม
กล้องอยู่นี่
อืม สวัสดีครับ
คอมเมนต์มาหน่อย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ โอ้เข้ามากันประมาณ200กว่าคนนะครับวันนี้เราจะมาแจกนะครับ เหรียญครุฑนะครับรุ่นแรกอุดมรังสี ของพระครูอุดมรังสีนะครับหรือว่าหลวงปู่แสงวัดโพชัยจังหวัดนครพนมนะครับ สวัสดีครับคุณชนทิชาสวัสดีครับนัสนีสวัสดีครับคุณวรากร คุณก้องคุณณัฐกิจเอกสิทธิ์พงศกรธนกร คุณโอ้โหเยอะมากณัฐพงศ์คุณขยัน นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ FC ในช่องหนุ่มคงกระพันก็จะมีผู้ชายเยอะเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายเลยแต่ก็จะมีผู้หญิงบ้างนะครับเยอะเหมือนกันคุณอัญชลี เบญจพรวันนิสาเนี่ยเห็นไหมเปิ้ลเนี่ย นครินทร์กันนะครับ มากันเยอะเลยพี่หนุ่มมีนะฮะ ครุฑนะครับของหลวงปู่แสงวัดโพชัยจังหวัดนครพนมมาแจกก็อย่างที่บอกนะครับกติกาก็บอกกันไว้แล้วว่า นะครับใครตอบถูกว่ามีกี่แบบนะครับแค่นั้นเองนะครับจริงๆแล้วตั้งคำถามไว้ ตั้งใจให้ตอบถูกนั่นแหละนะครับจะมีแบบนี้นะฮะ2รางวัล นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นสวยเลยนะครับลงยาอย่างดีสวยงามนะครับ
รุ่นเจ้าสัว
เป็นเหรียญโล่นะครับรุ่นเจ้าสัวนะครับนี่ฮะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ติ้ง จะมอบให้กับผู้ที่ตอบถูกนะครับเดี๋ยวพี่หนุ่มจะแรนดอมนะครับโดยใช้ iPad นะครับรูดปึ๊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 ดแบบนี้ นะฮะแล้วก็ หยุดตรงไหนนะครับก็จะมอบให้กับคนนั้นแต่ว่าข้อแม้นิดนึงก็คือจะต้องเป็นคนที่ติดตามนะครับหนุ่มคงกระพัน Official แล้วเท่านั้นนะครับกดติดตามนะครับตอนนี้เรามีระบบที่สามารถดูได้แล้วนะครับว่าคุณติดตามหนุ่มคงกระพัน Official แล้วหรือยังนะครับถ้ายังไม่ได้ติดตามรีบติดตามนะครับ เรามีคอนเทนต์ดีๆรออยู่มากมายนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอาละนะฮะนี่
คำตอบที่ถูกคือ15แบบนะครับ
15 แบบ ครับผม
ที่ปรากฏอยู่ในคลิป
ที่ปรากฏอยู่ในคลิปก็คือคำตอบที่ถูก15แบบใครตอบถูกนะครับเตรียมรับของรางวัลนะของรางวัลมีนะฮะทั้งหมด7รางวัล นะครับก็คือจะเป็นรุ่นธรรมดาแบบนี้นะครับ5รางวัลแล้วก็จะเป็นรุ่นเจ้าสัว
ลงยา
นะครับนี่คือเนื้อนะฮะลงยาแบบนี้นะครับอีก2รางวัลโหอยากได้อะเป็นเหรียญโล่ นะครับถ้าใครชอบนะฮะอาจารย์เฮงไพวันก็จะเป็นเหรียญโล่แบบนี้เหรียญโล่นี่มันก็จะแสดงถึงแบบ อำนาจบารมีนะครับ นี่ฮะ โอ้แล้วพญาครุฑเนี่ยเป็นเทพที่มั่งคั่งร่ำรวยนะครับความเชื่อในตำนานนั้นก็ว่ากันว่าใครครอบครองไว้นะครับ ก็จะนะฮะ เรียกว่า มั่งคั่งทั้งบารมีและทรัพย์นะครับแต่แน่นอนว่าก็ต้องขยันทำงานด้วยนะครับ แล้วท่านก็จะช่วยเสริมเรานะครับความมั่นอกมั่นใจ นะครับความ เรียกว่า พลังนะครับ ความคิดนะครับสติปัญญาจะมาครบเลยนะครับ เอาละครับ แจกกันเลยดีกว่านะครับไม่รอช้านะครับ มีทั้งหมดกี่แบบนะครับปื๊ดตึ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 ๊ดแบบนี้ฮะแบบนี้แบบนี้นะครับจะเลื่อนแบบนี้นะครับ ผู้ที่นะฮะมีสิทธิ์นะฮะก็จะต้องตอบใต้คอมเมนต์นี้เท่านั้นนะครับที่เราบอกไว้นะครับนี่ฮะพี่หนุ่มก็จะเลื่อนแบบนี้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 ขอเทปสักอันได้ไหมที่แบบว่าติดแล้วแบบแปะ หรือว่า เอาปากกาขีดไว้ก็ได้แล้วเดี๋ยวลบออกนะ อย่างนี้เลย ท่านผู้ชม นี่ปากกาติ๊กไว้อย่างนี้นะดูนะดูนะฮะติ๊กไว้อย่างนี้นะฮะตรงนี้ เดี๋ยวถ้าใครอยู่ตรงนี้เจอกันนะครับใครอยู่ตรงนี้เจอกันเนี่ยปากกาขีดไว้แล้วไม่ค่อยติดนะมันเป็นกระจกแต่ว่าก็รู้กันนะครับ ก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ครับเนี่ยมันก็จะวิ่งวิ่งเงี้ย วิ่ง ดูค้างมั่งอะไรมั่งวิ่งแต่เดี๋ยวมันจะหยุด แล้วมันก็จะค่อยๆหยุดนะหยุดอย่างเงี้ยคนแรกมาแล้วนะครับ คนแรกมีทั้งหมด15แบบนะครับ ชื่อว่าคุณ PL Story นะครับ PL Story โอ้โหนี่ตอบแบบ ตอบเยอะด้วยนะครับมีลักษณะนะครับเป็นอาร์มหูเชื่อมนะครับหน้าเหรียญเป็นแบบปัจจเทพวุฒิตรง อธิบายเยอะมากเลยนี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวหาว่าไม่ถูกต้องนะครับนี่ฮะ PL Story นี่เลย นะครับ ก็จะทำแบบนี้นะครับรางวัลแรกไปละนะฮะ5รางวัลนะครับเอาลงมาข้างล่างบ้างข้างล่างบ้าง นะครับเนี่ยมันจะค้างๆติดๆแต่เดี๋ยวพอมันมามันจะดุดๆๆๆเลย อ่ะดุดๆๆลงข้างล่างบ้างลงข้างล่างบ้างนะครับเดี๋ยวหาว่าเฮ้ย ได้แต่คนบนๆนะครับ ปืดปลึก หยุดแล้วนะครับ Hedo Channel นะครับนี่มีช่องของตัวเองด้วยมี15แบบ ติดตามพี่หนุ่มทุกคลิปครับได้ความรู้หลากหลายมุม หลักๆก็คือเป็นคนชุมพรเหมือนกันอ้าวโหดีใจด้วยนะครับ เฮดโดนะครับเฮดโดรับไปเลยนะครับนี่ครับแบบนี้ครับผม นะฮะเป็นเหรียญครุฑนะครับสวยงามเลยทีเดียวต่อเลยนะครับไม่เสียเวลาไม่รบกวนมากเพราะว่าหลายคนทำงานอยู่ นะครับลงมาแล้วขึ้นบ้างคราวนี้ขึ้นไปสุดๆบ้าง นะครับบนนู้นสุดๆเลย นะครับ คอมเมนต์แรกๆเลยนะครับคอมเมนต์แรกๆเลยนะครับ เราลากให้สุดนะครับลากให้สุดมันจะไปสุดที่ไหน นะฮะตึง ตึง ตึงดึง ติ้ง หยุดแล้วนะครับที่ บุญ ช่วง ชาติมนตรีมี15แบบ ขอบคุณมากครับให้ความรู้ทั้งทางโลกทางธรรมและประวัติศาสตร์ครับบุญช่วงชาติมนตรีนะครับ บุญช่วงชาติมนตรีนะครับ จดไว้ยัง จดแล้วนะครับบุญช่วงชาติมนตรีนะครับ ต่อไปนะครับ3แล้วใช่ไหมฮะ3แล้วนะครับ4ครับผม ยังข้างบนอยู่นะแจกข้างบนอยู่ อันนี้แบบ ต้นๆเลยต้นๆเลย ตึง มีทั้งหมด15แบบครับ ชื่อ ตะลอนตะลุยโอ้โห เป็นคนลุยมากนะครับตะลอนตะลุยเหมือนพี่หนุ่มเลยนะครับตะลุยไปทุกที่นะครับ ทำทุกเรื่องราวมีทั้งหมด15แบบครับชอบช่องพี่หนุ่มมากครับมีประโยชน์ได้ความรู้ดูและมีความสุขขอให้ยอดทะลุล้านสับไวๆครับผมแหมสาธุนะครับขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆเอาละครับ5นะครับรางวัลที่5นะครับสำหรับเหรียญในรูปแบบธรรมดาเอามากลางๆบ้างกลางๆบ้างกลางๆบ้างนะครับกลางๆบ้างครับผม กลางๆครับกลางๆครับโอ้โหติด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกลางๆครับผมกลางๆครับกลางๆกลางๆต้องมาแล้วกลางๆต้องมาแล้วกลางๆต้องมาแล้ว ติ้ง15แบบนะครับคนนี้นะฮะทำฟาร์มด้วย ภูมิพัฒน์ฟาร์ม Channel 15แบบครับผม โอมพญาครุฑรุดรุดแล้วรวยครับผมแหมมีคาถามาให้ด้วยนะฮะ เอาละครับมาถึงรางวัลใหญ่นะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ2รางวัลนะครับจะเป็นของใคร นะครับเหรียญเจ้าสัว2รางวัลจะเป็นของใคร อันนี้นะฮะเราไปดูนะฮะข้างบนบ้าง นะครับ โอ้โหมอบให้คนนี้เลยดีกว่า เป็นคนที่ตอบมาคนแรก <laughs> ได้ไหม นะครับ ดีไหม อยากให้ครับตอบมาคนแรกแล้วทำไมรู้ไหมน่ารักมากเพราะว่า เขามี3เครื่องนะครับ ในบ้านเนี่ย กดติดตามให้ทุกเครื่องนะครับ เจอเพื่อนในกลุ่มก็ชวนเพื่อนดูจนติดช่องพี่หนุ่มกันหมดแล้วครับตอนนี้เป็น FC โอ้โหคนนี้ต้องให้เลย ตำนานเต่างอยนะครับผม แล้วก็ขยันนะครับมาคนแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่าคนแรกเนี่ยจะไม่ให้นะเพราะว่าพี่หนุ่มชอบเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงอะไรเงี้ยไม่ใช่นะจริงๆเนี่ยเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยมันก็หยุดหมดนะฮะแล้วแต่ดวงจริงๆนะฮะเอ้ามอบไปเลยเหรียญเจ้าสัวนะครับเต่างอยอยู่ที่ไหนเนี่ย นะครับ
ชื่อบัญชีว่า
ตำนานเต่างอย นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ น่ารักมากนะไปชวนใครต่อใครดูจนติดช่องพี่หนุ่มไปหมดเลยแล้วก็ที่บ้านเนี่ยมี3เครื่องนะครับก็กดติดตามให้ทุกเครื่องขอบคุณมากเลยครับแม่ FC ตัวจริง นะครับ อ่ะอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับคราวนี้ลงมาล่างๆบ้างนะครับเมื่อกี้เรามีแรกๆกลางๆแล้วนะครับข้างล่างนะฮะคราวนี้เรามาล่างๆบ้างล่างๆบ้างเลย คนที่ตอบมานะฮะ หลังๆนะครับอาจจะเพิ่งเจอบ้างนะเพราะว่าเมื่อกี้เหรียญเจ้าสัวเราให้คนแรกไปแล้วอันนี้มันแล้วแต่ดวงจริงๆนะแต่ว่าพอ เรานะฮะ จดชื่ออะไรทุกท่านไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องขออนุญาตนะเราต้องไปเช็คกับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะฮะว่าท่านเนี่ยติดตามเราจริงๆหรือยังเราจะมอบให้เอาคนที่ติดตามแล้วเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าท่านยังไม่ได้ติดตามเนี่ยก็ต้องขอสละสิทธิ์นะครับเพราะในนี้ดูไม่ได้ว่าติดตามหรือยังต้องเข้ามาในดูในเครื่องมืออีกชุดหนึ่ง นะครับเอาละครับเหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับตึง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 เหรียญเจ้าสัว วันนี้นะพลาดไม่ได้นะหนุ่มคงกระพันนี่ลงมาล่างสุดเลยลงมาล่างสุดต้องการนะฮะข้างล่างสุดเราก็จะเขี่ยนิดนึงตึ๊ดเพื่อให้เลื่อนมาตรงล็อก ปั๊บเอาละมี15แบบครับ ผู้โชคดีก็คือคุณ ภาวัฒน์ ทีประธานวิชัย ทีประธานวิชัย คุณภาวัฒน์ทีประธานวิชัยตอบว่ามี15แบบถูกต้องนะครับ สุดยอดนะครับครบแล้วนะครับครบแล้ว15ครบแล้วนะครับ7รางวัล นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่มาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามหนุ่มคงกระพัน official จะมีของรางวัลดีๆแบบนี้มอบให้เลยเดี๋ยวพี่หนุ่มนะครับ มีวัตถุมงคลเยอะมากนะครับก็จะพยายามเอามาแจกบ่อยๆนะครับบางทีเราไปที่วัดนู้นวัดนี้แล้วก็ได้ของดีมาเดี๋ยวมาให้นะครับมาแจกแฟนๆนะครับอยากจะแจกทุกๆคนเลยนะครับแต่ว่าเราก็ต้อง เรียกว่า จัดกิจกรรมแจกรางวัลกันแบบนี้แหละนะเพราะแจกทุกคนไม่ไหวจริงๆมันมีไม่พอนะครับแต่ว่าอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะครับเป็น FC นะครับดูช่องเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้นะครับแล้วก็วันนี้นะฮะเรื่องราวของ9เครื่องรางที่คุณต้องมีนะครับเป็น9เครื่องรางในตำนานก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็อีกไม่กี่วันนะครับพบกับเรื่องราวสุด Exclusive นะครับเรื่องราวของเด็กอาชีวะยุค 90 นะครับจะเป็นอย่างไร นะครับสนุกสนานแน่นอนคุยกันแบบโหทอล์กแบบ มันแน่นอนนะครับใน รายการคุยคุ้ยคนของเรานะครับเราก็จะคุยกับพี่ๆนะครับอาชีวะนะฮะที่อยู่ในยุค 90 ที่แบบโห ชีวิตเขามันมากนะครับน่าสนใจมากนำบทเรียนนำอุทาหรณ์มาให้กับพวกเรานะครับก็ติดตามได้ในช่องหนุ่มคงกระพัน official นะครับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย สุดยอด นี่เชอร์รี่โคโลราโดนี่อยู่อเมริกาเลยเหรอ โหสุดยอดเลยอะ อ่างทองต้องการสิ่งนี้แน่ <laughs> คุณอตินันท์นะครับ
ปิดแล้วนะ
เจอกันนะครับบ๊ายบาย